มันลุ้นขูดนะให้อะไรขูด ให้กุญแจเหรอ กุญแจตู้เดี๋ยวพี่ไปขายตู้ <laughs> เมื่อกี้ช่างนะมาดูก่อนดิ มันมีเหลื่อมๆนะ เนี่ย3และ3นะถ้าเราเอาเลข3นะเรานับเนี่ย1 2 3 1 2 3ก็จะอันเนี้ยลองนะ น้องก็ดู เอายัง
พอค่ะ
ได้เลยนะ กี่หลัก เหมือนหลักเดียวอ่ะ
หลักเดียวกับเลขหนึ่ง
ไม่ใช่อ่ะไม่เป็น8อ่ะดูดิ เฮ้ย2หลัก โอ้ใครจะไปลุ้น อ่ะ2หลักนะ
หนึ่งกล่อง
1กล่อง
เตรียมไว้
เอาเมลอนเอาเมลอนเอาเมลอน
ไหนร่อนก่อนลูกค้า
นะ <laughs> แถวนี้ยังไม่ออก เอาหมดไปเลย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ปอว่าอะไร
หนึ่ง
ปอว่าอะไรปอว่าหยิบเลยเหรอ
หยิบเลย หยิบเลย
หยิบไม่ใช่
หยิบเลยเหรอ
หยิบเลยหยิบยูโรหยิบยูโรเอาหยิบยูโรมันยูโรเอารถเอารถนี้ไม่เอาใบเตยไม่เอาแล้วดูดี
เอาเมลอน มีช็อกโกแลตด้วยนะช็อกโกแลต
ว่ะ ช็อกโกแลตใบเตยไม่เอาเลยหยิบยูโร ดูดิโหคนลุ้นนะ
ช็อต feel ไหน เฮ้ยอันนี้เลขเดี่ยวสองตัวออกแล้วช่องเนี้ย ต้องลองช่องอื่น เมื่อกี้สาม อ่ะก็เสียงที่ยังไม่ออกดีกว่าหนูว่า
เหรอ อันนี้เลข2หลัก จะเป็นเลขเดี่ยว อันนี้มันเหมือนเห็นแล้วมันเหมือนจะสองมันเหมือนจะ2หลักหรือเปล่า เลยอันเดียวนะ ค่อยมาลุ้นใหม่นะไม่ได้ก็ได้ยูโรไปกินเป็นเดือนอะ นี้2หลักหมดเลยนะ อันนี้2หลัก อันนี้สองหลักมันออกไปแล้วแต่มันก็สุ่มอ่ะเราไม่รู้หรอกว่าหลักเดียวมันอยู่แถวไหนไง1 2 3 4 5 6 9 10 11 2 3 4 5 16 17 18 19 20 21 22นี่นะถ้าเรานับ22ถึงอันเนี้ย อันนี้เนาะ22วันนี้วันที่22 นี่ เนาะ ลุ้นอ่ะ ตื่นเต้นมากเลย
ค่อยๆค่อยๆขึ้นอีก
เออดูดิ
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ ยมันแปดก็ไม่แปดนะ
เป็น สองแหละ
สองหลัก
สองหลัก
เออสองหลักสามสาม
โอ้
ไม่มีเลยอ่ะ
หยิบเลย ตลกเมื่อกี้
ต้องมาเล่น ค่อยมาเล่นใหม่นะ ยังไงจริง